บนโลกนี้ มีผู้คนตั้งมากมายเขาหาทางออกแต่หันไปไม่เคยจะมี ไม่เจอแม้คำตอบชีวิตไร้ทางออก หากเรายืนท่ามกลางผู้คน และเรารู้พระเยซูเป็นคำตอบเราจะบอกออกไป ตกลงไหมสะกิดคนทางขวา เราบอกว่าชีวิตของเขามีค่า เพราะพระเจ้าได้สร้างเขาขึ้นมา และรักหมดทั้งหัวใจ สะกิดคนทางซ้าย เราบอกว่าพระองค์ทรงยอมตายเพื่อไถ่
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ ปีนี้เรามีค่ายอนุชนชื่อว่า The Voice รู้จักพระเจ้าเสียงของผู้สร้าง โดยในค่ายนี้เราก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เข้ามาจะรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น รู้จักความรักของพระองค์ และก็รู้ว่าเขามีคุณค่ามากๆในสายตาของพระองค์ครับ โดยสำหรับยอดเองไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวคริสเตียน แต่ยอดเองก็ได้มีโอกาสไปเข้าค่ายหลายครั้ง แล้วก็รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆครั้งที่ไป แล้วพระเจ้าก็ทรงมีแผนการให้ยอดได้กลับมารับใช้ แล้วก็ทรงเติมใจยอดให้อยากรับใช้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าเองก็มีแผนการที่ดีสำหรับน้องๆทุกคน ก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ได้นำบุตรหลานของทุกคนได้มาเข้าร่วมค่ายด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าเองก็จะทำงานผ่านน้องๆเหมือนกันครับ พระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
คนทางขวา เราบอกว่าชีวิตของเขา